ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านพบเจอกันหนึ่งหนึ่ง อี พี นะครับพี่ชอบองค์ไหนทักพี่โทรมา พี่ add ไลน์มาครับพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก add ไลน์เบอร์นี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า add ไลน์เบอร์นี้เลยนะ ผมมีพระบูชาพี่ พระอู่ทองเนื้อเงินยวงเพิ่งได้มาใหม่อะพี่ หน้าตักห้านิ้วอ่ะ นี่ครับ ดอกพิกุลขึ้นเต็มสวย หน้าตักห้านิ้วจ้ะพี่ นี่ครับพี่ สวยครับ ดอกพิกุลขึ้นเต็มเลยพี่ ห้านิ้ว ฐานเนี่ยฐานเก้านิ้ว โอ้องค์นี้พลังเยอะพี่ขึ้นเข้า เนี่ย ขึ้นเข้า พันห้าพี่พันห้า ใกล้ไม่ได้พี่ใกล้พลังงานเยอะ พลังงานเยอะพี่ เอาใกล้ๆนี่ขึ้นวิบวิบวิบเลย โอ้สุดยอดเลยหลวงพ่อ แต่องค์อื่นองค์อื่นใกล้ไม่เป็นไรพี่ นี่พระกรุ อยุธยาพี่ โคสมอเนื้อโลสำริดโลหะ เก่าสวยครับพี่ กิ่งคองตะเคียน อันนี้เป็นเนื้อสำริดโลหะครับ ขนาดบูชาเก่า ขี้กุเดิมๆเลยพี่ พระกุเมืองอยุธยาครับพี่อันนี้เอาเจ็ดร้อยพอ เอาเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยครับ ไปทางบวกห้าสิบบาทนะพระบูชาไปทางบวกห้าสิบบาทพันห้า พลังเยอะมาก คลื่นเยอะมาก พระขัน โหโคตรเก่าเลยพี่ เก้านิ้วหลวงพ่อเดิม พระขันเก้านิ้วพ่อเดิม วันนี้อยากขาย เอาพันห้าพอ ขายโคตรถูกเลยเก้านิ้วเงินเงินนะจากเงินนะวันนี้พันห้า พันเก้าสองพันไม่ขายแล้วพี่ มีอยู่ด้ามเดียวเนี่ยพันห้า พระขัน ไปทาง ไปทางบอกห้าสิบ ขายไม่ได้ถือว่าโชว์พี่ติดงานประกวดก็ราคาไม่ราคานี้นะ เก้านิ้วขายสองพันนะพี่แต่วันนี้ อยากขายผมขายพันห้า รู้เรื่อง ปลักขิกพ่ออี ใหญ่ๆใหญ่ๆเลยพี่พ่ออี ยังใหญ่เลยพี่พ่ออีจานเต็มเลย เอาหกร้อย หกร้อยปกติขายเก้าร้อยนะวันนี้เอาหกร้อย ปลาขิกพ่ออี รู้เรื่อง นี่อยากขายอยากขาย มีเหรียญพ่อเอียพี่ บันด่านกระไหลทอง มังกรคู่ เพิ่งได้มาพี่ เพิ่งเช่ามาลูกค้าเอามาเช่าให้ที่ร้าน กระไหลทองตาคมคม สวยๆ สวยมาก ดูข้างตัดเป็นแท่งแท่งแท่งเลย เอาหกร้อย หกร้อย เขี้ยวเสือ เต็มเขี้ยวเขี้ยวเสือไฟแก่พระพิฆเนศ พ่อเดิม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เอาหกร้อย เป็นเขี้ยวเสือไฟเต็มเขี้ยวนะหกร้อย มาวันนี้อยากขาย พ่อปานพี่ เขี้ยวเสือไฟเต็มเขี้ยว แกะ สวยมากเลยครับ เขี้ยวเสือพ่อปานครับพี่ เอาหกร้อย หกร้อย ปลายทางบอกห้าสิบบาทนะไปดูครับ วันนี้อยากขาย เขี้ยวเสือไฟเต็มเขี้ยวพี่ แกะเสือพ่อ ปาน หลวงพ่อปานครับพี่เอาหกร้อย หกร้อยครับพี่ตัวที่สาม วันนี้อยากขายพี่ นะครับ เขี้ยวเสือแกะพับปิดตาเต็มเขี้ยว นี่ก็หายากนะ เป็นเขี้ยวเสือไฟแกะ มีพระปิดตาเนี่ย เต็มเขี้ยวพี่หลวงพ่อเดิมนะ สวยเอาหกร้อย หกร้อยพี่นี่หกร้อยที่ตัวที่สี่เลย เขี้ยวเสือไฟ เขี้ยวเสือไฟมีสี่ตัว ตัวที่สี่มีพระปิดตา วัดระฆังครับ พิมพ์ใหญ่ หกร้อยบาท พระสมเด็จวัดระฆังพี่ พิมพ์เจดี เอาหกร้อยบาท ชอบโทรชอบ add ไลน์เลยจ้ะ นะจ๊ะ สมเด็จวัดระฆังพี่พิมพ์ใหญ่พระประธาน มีค่าแป้งนวลๆ เอาหกร้อย ชอบโทรครับชอบ add ไลน์ครับพี่ มาครับพี่แพะ นี่ครับพี่ แพะแล้วเพราะ แพะอาจารย์เฮงไพวันครับพี่แล้วก็ตะกรุดอาจารย์เฮงไพวันโคตรเก่าเลยยกชุดแล้วพี่หกร้อย หกร้อย หกร้อยครับพี่ สวยนะ เก่าด้วย สวย เอาหกร้อย แล้วมีนี้พี่ เพิ่งได้มาวันนี้พี่โคตรเก่าเลย พลังเยอะอะไรเงี้ย หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าคอแอล เดี๋ยวปากกาเก่ามาก ดูข้างแทงข้าง ความเก่าพี่ดูนะ ดูครับ วงเดือนครับมีโค้ดตอกหนึ่งสี่หนึ่งห้า นี่ พระบ้านๆเลยเพิ่งได้มาวันนี้พี่ เนี่ย เอาแปดร้อยบาทพอ เอาแปดร้อยพี่ สวย โคตรสวยเลยเอาแปดร้อยบาทจ้ะพี่ แล้วก็ได้เพราะเงินบางคารครับนี่มีมีบาทด้วยพี่ไม่รู้วัดไหน อุ้มบาทด้วยครับ หกร้อยแล้วกันพี่หกร้อย หกร้อยเผื่อใครรู้วัดหน้าไปนะ นี่นี่แหละดิจีเลยตัวเนี้ย องค์นี้จีเลยพี่พิมพ์ขี้ตา สามชายพี่ สามชายโคตรเก่าเลย ไปดูผิวพรรณวันนะ สองชั้นสามชั้นเลยพี่นี่เนื้อสำริดเลยพี่พี่ดูข้าง นี่พระหล่อโบราณนะพระหล่อโบราณผิวผิวเขาจะไม่เรียบนะพี่ พี่ดูดิข้างลึกๆเห็นไหมเบ้าประกบ พี่ดูครับโคตรเก่าเลยพี่ โอ้โหพี่เอ้ยใจละลายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตา หล่อโบราณพี่ดูก้นดิ โอ้โหพี่ นี่ สวยมาก สวยมากพี่จมูกชมพู่เห็นไหมหัวเป็นบาทพระเนี่ยพี่หล่อโบราณนะพี่เนาะ นี่สวยแชมเปี้ยนโลกเลยติดที่หนึ่งแน่ส่งประกวดก็ติดที่หนึ่งองค์นี้สวย เนี่ยแบบช่างชาวบ้านอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย เดิมๆเลยไม่มีการแต่งเนี่ยไม่มีการแต่งเลย สวยมาก องค์นี้ครับหนึ่งพันบาทจ้ะพี่หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทจ้าพระสวยจริง พิมพ์กลางปั๊มซ้ำ ไอ้พิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำ ปีศูนย์ห้าเอาหกร้อยแล้วกันหกร้อย หกร้อยครับ ไอ้งั่งตาไฟตัวที่หนึ่ง สำริด ไอ้งั่งพิมพ์พระชัยนะยันเต็มเลย นี่ยันเต็มเลย สำริด อุดก้นดินไทย พิมพ์พระชัย หกร้อย ไอ้งั่งตาไฟองค์ที่สองทรงเครื่อง ตัวที่สองตรงเครื่องรถสำริด หกร้อย หกร้อย ชอบโทรเลยครับ add ไลน์เลยวันนี้เด่นๆเลยพี่ พอข้างหนังเสือตะกรุดหนังเสือ อะไรเป็นหนังเสือ พอข้าง เก่าสวย เอาหกร้อยพอ เอาหกร้อยพอ หกร้อยพอจ้ะ พี่ พ่อกวย สมเด็จพ่อกวยอกวี ไปดูพระผงเลยโคตรเก่าเลยวะล่ะพ่อกวย นี่แท้ดูง่ายสบายตา พ่อกวย จีวรท่านด้วย องค์นี้ผมเอาพันห้า พ่อกวยองค์นี้พันห้า สบายตาพี่ มันมีอันหนึ่งพ่อกวยหายากนะ แล้วก็จะแพงหน่อยนะพี่เนาะนะแพง สมเด็จหลวงพ่อกวยพี่ไม้พญางิ้วดำ สมเด็จไม้พญางิ้วดำยันห้า หลวงพ่อกวยชุดตินทโล ตัวนี้อาพันหนึ่งพี่องค์เนี้ยหายากไม้พญางิ้วดำพ่อกวยหาโคตรยากเลยพี่เนี้ยพันเดียว เอาพันเดียวพี่ นี่ หน้าเสาห้าพระพุทธชินราชอินโดจีนผิวมะละ หน้าเสาห้าเลี่ยมกระเช้า อันนี้ไม่มีโค้ดนะพี่นะ ไม่มีโค้ดนี่แต่งตะไบโบราณเลย ไม่มีโค้ดเนี่ย หนึ่งพันบาทจ้ะหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทสวยสวยแชมเปี้ยนโลกเลย สวยแชมเปี้ยนโลกเลยพี่อันนี้ยังอยู่เนี่ย มีลูกค้าถามมาก็เงียบไปเอามาไลฟ์ใหม่ คิดว่าเขาจะซื้อ ถามเขาก็ไม่ตอบอย่างนี้มาพี่อาพันเดียวปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่เก่าสวย ไปแก้หลวงปู่บุญพี่ เมื่อหลายๆเดือนที่แล้วเนี่ยผมเคยมาไลฟ์ทีมขาย สี่พันห้าร้อย นะ มีคนมาต่อผม สามพัน ผมก็ไม่ขายตลกชีวิต วันนี้มาขายพันอ่ะ เอาพันเดียวก็ขายพี่ดูเอาพันเดียวครับ เดี๋ยวส่งประกวดติดที่หนึ่งแน่พระมันสวยจริงแล้วพี่นี่ อันนี้ก็หาโคตรยากเลยพี่ เป็นเนื้อผงใบลานนะแม่นะ เนื้อผงใบลานครับจอบเล็ก หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพิมพ์ใบโพ เนี่ย จอบเล็กเนื้อผงใบลานพี่ใบโพหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนโคตรหายากเลย เก่า ผงโบราณก็เก่า เก่า พิมพ์จอบเห็นไหม เก่ามากพี่หายาก เนี่ยเอาเลขมงคลพี่เอาเก้าร้อยบาทเอาเก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทจ้ะพี่ เอางาแกะไหม หลวงพ่อกวย พระศิวลีงาแกะพี่ ยาวๆใหญ่ๆเนี่ยเป็นงานนะพี่นะพันห้าพอ สองพันไม่ขายแล้วงาทั้งดุนเลย โคตรถูกเลยพี่ งานะพี่นะ ขายโคตรถูกเลยเอาพันห้า แต่ก็อยากขาย พี่ชอบพี่โทรพี่ add เลยพี่ add ไลน์มา มาครับพี่งาพ่อเดิม พ่อเดิมครับ พระล่วงยืน เป็นงาครับพี่หลวงพ่อเดิม โคตรเก่าเลย เอาพันห้า พันห้าจ้ะพี่ เพราะวันนี้อยากขาย หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมพี่ตรงนี้สวยนะคาเบ้าคีย์บล็อกเต็มเลยจมูกโด่งๆคาเบ้าคีย์บล็อกยังมีอยู่เลยพี่ เอาหกร้อย เอาหกร้อย ชอบโทรชอบ add ไลน์มาครับ พี่มีเหรียญหลวงพ่อคงเลี่ยมเงิน หลวงพ่อคงมันบางกระพร้อมเลี่ยมเงินด้วย เลี่ยมเงินด้วย เหรียญห่วงเชื่อม เอาหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ หนึ่งพันบาทนะจ๊ะ ใบสาเกหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ รุ่นใบสาเก น่าจะรุ่นสี่อะพี่ใบสาเกเนี่ย สวยตาคมเลย เอาหกร้อย วันนี้อยากขายหกร้อยชอบโทรชอบชอบ add ไลน์ครับ มาเหรียญเงินพี่ เหรียญเงินลงยาครับไพรีพินาศ เอาพันเดียวพอวันนี้อยากขาย สองสี่เก้ากว่าเนี่ยอยากขายพันเดียวเหรียญเงิน ลงยา หนึ่งพันบาทชอบโทรชอบ add ไลน์พี่เหรียญเงินนะเหรียญเงินนี้ไม่ธรรมดานะ จะลอยปูทิมจะลอยพิมพ์เล็ก เอาหกร้อย หกร้อย พี่ชอบพี่โทรมาได้เลยนะ วัด ปืนลพบุรีครับ หน้ายักษ์เนื้อชินเงิน เอาหกร้อย เอาหกร้อย อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพี่พบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ